ช่วง Catalyst Big Movies สนับสนุนโดย Catalyst
ภาพยนตร์เรื่อง Rio ครับเกิดขึ้นจากจินตนาการของคาร์ลอส ซาราน่าครับผู้สร้างภาพยนตร์ที่ร่วมกำกับหรือว่ากำกับภาพยนตร์แอนิเมชันยอดฮิตมาแล้วนะครับ อย่าง Ice Age Robot Ice Age The Meltdown นะครับแล้วก็ Ice Age Dawn of the Dinosaurs ครับเหมือนกับว่าเขาต้องการเขียนสารรักถึงบ้านเกิดแห่งริโอของเขาด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวกับนกจอมซื่อแสนเชื่อง ผู้ออกไปผจญภัยในโลกสุดมหัศจรรย์ เรื่องนี้นะครับยังได้นักแสดงผู้มีชื่อเสียงนะครับมาให้เสียงพากย์ด้วยนะครับทั้งแอนแฮทเวย์เจสซี่ไอเซนเบิร์กเจมี่ฟ็อกซ์และศิลปินผู้มีชื่อเสียงในวงดนตรีนะครับอย่าง Will I Am ใครที่เคยไปชมในโรงภาพยนตร์แล้วติดใจก็หาซื้อเรื่องนี้มาเก็บในรูปแบบของ DVD ได้นะครับ
จงเชื่อในตำนานจงระวังหมาป่านี่คือคำโปรยจากภาพยนตร์เรื่อง Red Riding Hood ภาพยนตร์แนวตื่นเต้นสยองขวัญของผู้กำกับหญิงคนเก่งแคทรีนฮาร์ดวิกจากภาพยนตร์เรื่อง Twilight โดยเรื่องราวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านในสมัยยุคกลางที่มนุษย์หมาป่าออกอาละวาดทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง มันจึงออกมาฆ่ามนุษย์และเหยื่อผู้โชคร้ายก็คือพี่สาวของวาเลรีสาวน้อยแสนสวยผู้กำลังถูกพ่อแม่บังคับให้แต่งงาน แต่ทุกอย่างต้องพังทลายลงมาเพราะมนุษย์หมาป่าฆ่าพี่สาวของเธอ และเมื่อวาเลรีค้นพบว่าตัวเธอเองสามารถติดต่อกับมนุษย์หมาป่าได้ทำให้เธอต้องตกเป็นทั้งผู้ต้องสงสัยและอาจจะกลายเป็นเหยื่อเสียเองด้วย
ส่วนอีกเรื่องนะครับคือ It's Kind of a Funny Story ครับ เป็นหนังแนวคอมเมดี้ดราม่านะครับที่กำกับโดยไรอันเฟล็กและแอนนาโบเดนครับดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันนะครับโดยเน็ตวิซินีซึ่งเรื่องนี้นะครับได้เอมมาโรเบิร์ตมาแสดงร่วมกับเคียร์กิลคริสและแซกกาลิฟเนคิสนะครับเรื่องราวการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของเครกหนุ่มน้อยวัย 16 ปีที่มีปัญหาชีวิตจิตตกหดหู่กลัวว่าจะประสบความล้มเหลวในชีวิต จนคิดอยากจะฆ่าตัวตาย เขาจึงสมัครใจเข้าไปรับการบำบัดจิตในสถาบันจิตเวชที่นี่เขาได้เจอกับคนไข้ที่กลายเป็นผู้คอยให้คำปรึกษา และก็ได้พบกับสาวน้อยคนหนึ่งที่ช่วยเคลียร์ปัญหาเรื่องหัวใจ และก็รวมถึงเรียนรู้ชีวิตในแบบที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ ได้เวลาสำหรับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันอีกแล้วนะครับ เพียงแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับว่าคุณอยากชมภาพยนตร์เรื่องใดในรูปแบบของ 4D ส่งคำตอบมาพร้อมชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับมาที่ tv.mcut@yahoo.com ครับผู้โชคดีจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ และปิดท้ายเหมือนเดิมเช่นเคยแง่คิดดีๆจากหนังวันนี้เรื่องอะไรครับ
หนังที่ยิ่งใหญ่เป็นการปิดตำนานอย่างสมบูรณ์แบบกับแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูตภาค 2 นะครับ ซึ่งมีข้อคิดดีๆ ดังต่อไปนี้ครับ ถึงแม้ว่าคนที่เรารักจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่พวกเขาจะอยู่ในใจเราเสมอ
หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับพารากอนซีนีเพล็กซ์ครับ โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่สยามพารากอนนะครับชุดพิธีกรขอบคุณเอสฟรีและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับการติดตามครับ
วันอาทิตย์หน้านะครับ พบเราสองพี่น้องได้ประมาณสัก 5 นาทีหลังเที่ยงคืนนะครับ หลังจากจบข่าวทางสถานี Modern 9 TV นะครับ พบกับเรื่องราวมากมายได้เป็นประจำนะครับ ใครที่อยากจะสื่อสารกับเราข้างล่างนี้ครับ Facebook และ Twitter คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส และมีสติปัญญาในการแก้ไขชีวิตในวันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ